ไม่มีพี่ไม่มีน้องใส่กันเต็ม
กับเจ้าแม่ทำ เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เวลาก็งวดเข้ามา ส่วนพี่น้องเราบางคนก็พากันหาวนอนแบบสงาบสงเงยอยู่
ครับเมื่อกี้นี้ขออนุญาตแก้ข่าวนิดหนึ่งนะครับเอราวัณ 88ในผู้จัดการเรือก็คือคุณพงษ์ลือชาโคกลือชานะครับอันนี้ผู้จัดการเรือนะครับสุดยอดเลยนะครับฝึกซ้อมกัน
ครับผมเชิญ ของเอราวัณ 88เรือเจ้าแม่ตะเคียนแก้วครับ อยู่ในร่องน้ำสีแดง เจ้าแม่ธรรมเนียมร่องน้ำสีน้ำเงิน
ครับผม โอ้โห
เจ้าแม่ต่อเจ้าแม่เจอกันก็บรรลัย
โอ้ยไม่ธรรมดา
โอ้โห
ขนาดไม่
ใครจะดีใครจะอยู่
เจ้าแม่
ส่วนเจ้ามือนั้นอยู่ที่วงไฮโล
เรือจากถิ่นอุบลเมืองดอกบัวนะครับ กับ เรือจากร้อยเอ็ดนะครับเจ้าแม่ธรรมเนียมนะฮะร้อยเอ็ดบ้านใกล้ๆเรานี่แหละนะจังหวัดร้อยเกินนะครับ
วันนี้
เมืองบึงพระรานชัย
ถูกต้อง
หัววัว
เอาละครับ ตอนนี้เหลือทั้งสองลำ มาแล้ว
มาแล้วครับพี่น้องเจ้าแม่ตะเคียนแก้วเจ้าแม่ตะเคียนแก้วหนีเจ้าแม่ธรรมเนียมตามติดติดตามติดติดพี่น้องอย่ากระพับผูอย่ากระพริบตาเจ้าแม่ตะเคียนแก้วเจ้าแม่ตะเคียนแก้วหนีพัดมาเจ้าแม่ธรรมเนียมเจ้าแม่ธรรมเนียมหนีหนีหนีจะวิดจะไหวจะไหวจะวิดจะไหวพ้นไหม
เอาละครับท่านผู้ชมพี่น้องต่างๆแม่ของคุณท่านอาจารย์บอลมิสุญญากันตอนนี้ตะเคียนแก้วนั้นร่องน้ำสีแดงเจอครับเรือเจ้าแม่ธรรมเนียมครับร่องน้ำสีเงินโอ้โหเอาเลยท่านผู้ชมจับตากันดูครับปฏิไขจะดีใครกันอยู่ไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยกิ่งทางที่ถ้วยกอกับเป็นธรรมเนียมร่องน้ำแดงธรรมเนียมร่องน้ำสีเงินตะเคียนแก้วร่องน้ำสีแดงเป็นตะคูกินติตะเคียนแก้วธรรมเนียมเริ่มจะเขาจะดีเราก็จะถึงจะได้คูกินติสั่งมาจะไม่ใครคูกินติตะเคียนแก้วไม่ต้องเจ้าแม่ธรรมเนียมสุดท้ายก็
เรือเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชั ย
คู่นี้ไม่ธรรมดาพี่น้องเบียดเสียดกัน นิดเดียวเลยท่านในเมืองครับ
หัวใจจะวายครับ คู่นี้โอ้โหมาเบียดกันโค้งสุดท้าย10 เมตรสุดท้ายแต่ว่ารอคณะกรรมการตัดสินมาแจ้งผลนะครับจะได้ประกาศให้ พี่น้องผู้ชมได้ทราบกันโอ้ระหว่างเจ้าแม่ตะเคียนแก้ว เจ้าแม่ธรรมเนียมแม่เจอแม่โอ้โห
อาจารย์อมรมิตรเวลาแกพากเรือแกก็จะพากเสียงนิดคนนิสัยดีก็จะค่อยๆพากค่อยๆมา ไอเราเป็นโจรก็หึ่มเอาหึ่มเอา <laughs> โอ้โหเอา
แต่ว่าถ้
คนแก่อย่างนี้แหละนะ
าพี่ภาคนี่
โอ้ถ้าท่านนายอำเภอภาคนี่วันนี้ท่านนายอำเภอมาเจอลูกศิษย์
ไม่ขาดไป5 ไมล์ในแต่ละสนาม ใส่มันตึ๊บๆจะ
ผมรู้ตั้งแต่วันแรกที่ผมจะมาเขาวงแล้วว่าท่านนายอำเภอคงคาอยู่นี่ผมไม่กินข้าวอยู่3
ไม่เกินคำยก
วันท่านอาจารย์อมรมิตรเพราะว่าหยืน
โอ้ นึกว่าเมียด่า
เฮ้เฮ้เฮ้สนุกครับ
ครับผลการตัดสินกรรมการชูมือให้ฝ่ายร่องน้ำเงินนะครับผมร่องน้ำเงินนะครับเจ้าแม่ธรรมเนียมจากร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับผมโอ้โหคู่นี้สูสีขี่กันติ๊ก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 มาเลยครับพี่น้องครับผม
เอาแล้วครับ สุดยอด